สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ รถไถไอทุย จากช่อง Kaset idea นะครับ จากร้าน Kaset idea อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้จะมา สอนวิธี วิธีถอดซีลล้อนะครับ กระปุกเกียร์ของตัวนี้เป็นของ บิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ เป็นบิ๊กจิ๋วเบรกในนะครับ อันนี้เป็นเบรกเบรกในนะครับ ถ้าเบรกจะอยู่ในนี้ วันนี้จะสอน จะบอกวิธีถอดซีลล้อนะครับ ถ้ามันซึม มีน้ำมันซึมออก ตรงที่เพลาล้อนะครับ เราก็ถอดซีลเปลี่ยนซีลนะครับ นี่ครับซีล แต่ละข้างจะมีมีสามตัวนะครับ สองตัวนี้อยู่ด้านใน ตัวนี้จะอยู่ด้านนอก ตอนแกะก็ ถอดจะมีน็อต แปน แปนล้อนะครับ ตัวนี้จะถอดยากมาก จะแปนล้อ ต้องใช้ ค้อนประแจตัวใหญ่ๆนะครับ ของผมก็รุ่นนี้เลยครับ ถ้าหมุนออกได้ก็ อ่าต่อไปก็ใช้ อันนี้ผมผมไม่ได้ถ่ายตอนเอาออกนะครับ อันนี้มันจะมี มี อยู่ข้างใน สองตัว ตัวนี้จะอยู่ข้างนอกนะครับ ตอนถอดเราก็จิ้ม เอาประแจแบนนะครับ จิ้ม จิ้มแล้วก็ตอกแล้วก็งัดออกเลยครับ งัดออก มันจะบี้จะพังอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เอา ตัวใหม่นะครับ สองตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนนะครับ โดยหันฝั่งเว้าฝั่งนี้นะครับเข้าข้างใน ฝั่งนี้ไว้ข้างนอกนะครับ ใส่แล้วก็ ใช้ค้อนตอกนะครับ เดี๋ยวผม จากนั้นเราก็ใช้ ค้อนใช้เหล็กนำก่อนนะครับ ต้องเข้าไปพร้อมกันครับทีละ ตอกสลับข้าง จากนั้นก็เอาอันที่สองนะครับ อันที่สอง เข้าด้านในเข้าเหมือนกันครับ ครับ จากนั้นก็ใส่ ซีลตัวที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็น อยู่ด้านนอก ปิดด้านนอก ตอกเข้าเหมือนเดิม ระวังอย่าโดนทูบโดนเกลียวนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ แปนล้อเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแปนล้อ ตัวนี้กัน กันหมุนตามนะครับ เสร็จแล้วครับ ส่วนอีกข้างก็ แต่เหมือนกันนะครับ อีกข้าง ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนซีลเองนะครับ อันนี้เป็นโครงบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ เบรกใน ก็เปลี่ยนประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราหมุนออกดูแล้วมันสึกมาก เพลาตัวนี้สึกมากเราต้องถอดถอดชุดนี้ครับ ถอดออก ต้องหมุนนี่ออก ถอดแล้วไปให้เขาอ่าเชื่อมคอก แล้วก็ให้เขาเขาเขากลึงใหม่ครับ ถ้าเพลาตรงที่ใส่ซีลนี้มันมันกิ่ว มันสึกครับ ครับผมสำหรับคลิปเปลี่ยนซีลล้อบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ